เป็นงานเปิดตัวเกมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เหมาะกับคำว่าความสุขล้นใจจริงๆนะครับสำหรับ Tree of Savior Neverland เกมมือถือ MMORPG ตัวใหม่ ที่นอกจากจะเปิดให้เล่นกันเป็นอย่างทางการไปแล้วณตอนนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา พวกเราเนี่ยก็ยังได้รับเกียรติจากทาง Tree of Savior Neverland ให้ไปร่วมงานเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการ จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า Union Mall นะครับบนลานกิจกรรมชั้น G และที่สำคัญงานนี้พรีเซนเตอร์คนสำคัญของเกมอย่างคุณนนท์ ธนนท์ศิลปินชื่อดังนะครับแล้วก็เกมเมอร์เกมนี้ตัวยงเลยนะครับก็มาร่วมงานครั้งนี้ด้วยบอกเลยว่าเพราะนนท์นี่แหละที่ทำให้ตัวงานสนุกแถมอบอวลไปด้วยความสุข แต่ก่อนจะไปถึงนนท์ ธนนท์นะครับขอพาทุกคนไปดูบรรยากาศตัวงานกันก่อนลานกิจกรรมชั้น G Union Mall นะครับเป็นพื้นที่ยอดฮิตในการจัดอีเวนต์อยู่แล้ว ซึ่งงาน Tree of Savior Neverland เนี่ยก็จัดการพื้นที่ได้อย่างดีเลยนะครับโดยเหล่าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ Influencer เค โอ แอล ทั้งหลายนะครับรวมไปถึงแฟนคลับนนท์แฟมผู้โชคดีเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปนั่งในพื้นที่ด้านใน ส่วนผู้ชมคนอื่นๆนะครับรวมไปถึงแฟนคลับนนท์แฟมนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็จะได้มีส่วนร่วมอยู่ด้านนอก แต่ก็ไม่ได้ไกลจากพื้นที่เลยแถมยังเห็นหน้าเวทีได้ชัดเจนมากๆ และสำหรับแฟนเกมทั่วไปนะครับไปกันที่โซนด้านหลังของอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะจัดเป็นเหมือนนิทรรศการขนาดใหญ่ที่เปิดให้คนทั่วไปเข้าชมได้ด้วย โดยภายใน area นี้นะครับจะมี artwork แล้วก็ภาพของเกมมากมายให้เราเดินชมกันบอกได้เลยว่าปริ้นมาขนาดใหญ่สวยมากๆถ่ายรูปกันได้เลย แล้วก็ยังมีป้ายข้อมูลตัวละครสุดน่ารักนะครับแล้วก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เราได้เล่นกัน อาทิเช่นกิจกรรมกาชาปองนะครับโดยเขาจะมีของรางวัลน่ารักน่ารักไม่ว่าจะเป็นของในเกมแล้วก็ของนอกเกมให้ได้ลุ้นกัน เพียงแค่ดาวน์โหลดตัวเกมนะครับผ่านการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศในงาน แล้วก็แชร์ลงโซเชียลช่องทางใดก็ได้ จากนั้นเนี่ยนำ ไอ ดี เกมไปแสดงให้เจ้าหน้าที่ดู จากนั้นนะครับเราก็จะได้สิทธิ์ในการเล่นกาชาปองหนึ่งรางวัล โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีทั้งหมอนแมวนะครับ มีกระเป๋าสะพายนะครับ มีโปสการ์ดแล้วก็เข็มกลัดจากเกม รวมไปถึง item code ภายในเกมอีกด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีจุดทดสอบการเล่นเกมนะครับ มีบอลลูนนะครับ เอาไว้ไปแปะ wish list นะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายไปดูบรรยากาศบนเวทีกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ ทั้งสองพิธีกรนะครับ คุณโปจิแล้วก็เจนหลีนะครับดำเนินรายการได้สนุกจนทำให้ทั้งแฟนเกมแล้วก็แฟนคลับคุณนนท์ที่ไม่ได้เล่นเกมเนี่ยก็สามารถ enjoy ไปกับตัวงานได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ไม่เหมือนทุกครั้งนะครับที่พรีเซนเตอร์ก็จะมาแค่ขายของนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยนับตั้งแต่วินาทีที่คุณนนท์ ธนนท์เนี่ยก้าวขึ้นมาบนเวที สีสันแล้วก็ความสนุกของกิจกรรมก็ทวีคูณมากขึ้นนะครับด้วยจังหวะการรับส่งมุกที่ลื่นไหลแล้วก็ความเป็นกันเองแล้วก็ไม่ถือตัวนะฮะจนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรไมค์ที่สามก็ได้ไม่เกินจริงเลย และที่น่าประทับใจอีกอย่างนะครับก็คือกิจกรรมการตอบคำถามนะครับร่วมสนุกการตอบคำถามของทุกคนที่ร่วมงานนะฮะก็คือการใช้ Kahoot มาเป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือในการตอบคำถามถามคำถามนะฮะทำให้มันสนุกมากๆนะครับจบจาก Kahoot ไปนะครับก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมต่อเนื่องนะครับมีการแจกรางวัลมากมายนะครับที่เหล่าผู้ร่วมสนุกเนี่ยก็ทำให้ตัวงานเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งการฉาย พี วี โฆษณานะฮะรวมไปถึงกิจกรรมการออก step dance บนเวทีนะครับเป็น challenge นะครับในการเต้นเพลง Tree of Savior Neverland นะฮะบอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยไม่มีใครยอมใคร อ๋อแล้วงานนี้เนี่ยผมเองก็ได้ขึ้นไปกระทบไหล่คุณนนท์แบบใกล้ชิดซะด้วยนะฮะนี่เป็นไงครับนนทนนท์เจอกันทะลักซะก่อนนะครับก่อนที่จะไปส่งท้ายกันด้วยมินิคอนเสิร์ตนะครับจากนนทนนท์นะครับขนหลายเพลงฮิตมาแสดงให้ดูกันสดๆบอกได้เลยว่าทั้งแฟนเกมรวมไปถึงแฟนคลับนนท์แฟมนะครับได้กลับบ้านพร้อมความสุขแล้วก็รอยยิ้มอิ่มๆไปเลยเป็นงานเปิดตัวเกมที่บอกได้เลยว่ามันทั้งสนุกแบบเต็มอิ่มแล้วก็มีความสุขล้นใจเลยนะครับสำหรับงานเปิดตัว Tree of Savior Neverland ที่เอาอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบส่วนใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่างานสนุกๆแบบนี้จะมีมาอีกแน่นอนแต่ใครที่อยากจะสนุกตั้งแต่ตอนนี้นาทีนี้เลยนะครับเราก็ขอแนะนำเกมน่ารักน่ารักอย่าง Tree of Savior Neverland พร้อมเปิดให้เล่นกันแล้ววันนี้ทั้งบน iOS และก็ Android และยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณนนทนนท์เนี่ยนอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขาก็ยังเล่นเกม Tree of Savior Neverland เองอีกด้วยดังนั้นนะครับใครที่อยากเจอเขาไปติดตาม Twitch ส่วนตัวของนนทนนท์กันได้เลยคุณอาจจะเจอเขาอยู่ในเกมก็ได้ครับ